เอ่อสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะอยู่กับผมโกบิง Channel แล้วก็ผมนะฮะหลิวนะฮะวันนี้ ตู้ของเอ่อเคียน่ามาแล้วนะฮะ ซึ่ง วันนี้เดี๋ยวผมก็จะมาสุ่มเคียน่า HOF นะซึ่งเพชรก็ อับจนนะพอสมควร แต่ว่า ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะเพราะว่าก็ไม่ได้หวังอยู่แล้วก็วันนี้ก็มาสุ่มเฉยๆเพราะว่ามีเพื่อน request มานะฮะ ก็ มาสุ่มกันเลยฮะสิบ roll แรก ไม่พูดฮะพร่ำทำเพลงฮะ ถ้าเสียงเบาหรืออะไรก็ขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าอันนี้อัดในคอมครั้งแรก ครับ <laughs> โอเค
結構金がかかったね。
แป๊บนึง
ま、その分いいものを手に入れた。
อ่ะยี่สิบโล ฮ่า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  ก็ไม่น่าได้หรอก ก็ไม่น่าได้หรอกนะ อืม <laughs> อ่ะเดี๋ยวสุ่มอาวุธต่อไม่น่าได้หรอก รอบนี้เดี๋ยวสุ่มอาวุธด้วยน่าจะ ไม่ได้หรอก นี่ไม่ใช่ภาพจัดฉากทุกคน <laughs> มันไม่ใช่ภาพจัดฉากไม่มีตัวแสดงแทนอะไรทั้งนั้น ฮะฮะฮะ ไม่มีตัวแสดงแทนพวกแกคงอิจฉาสิว่าฉันอะไม่เคย พลาดสคริปต์น่ะ <laughs> เสียคนดูแม่งต้องต่อยกูแล้วแหละจริง
この炎は人が人である証。永遠に燃え続ける。この完璧じゃない物語を
ฮ่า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 
私たちの望み通りに変えてみせる。
ตัวจริงเสียงจริง โอ้ง่ายว่ะแม่ง โอ้ขอยากกว่านี้ได้ไหมอะ โอเคครับ คนดูต่อยกูแล้วล่ะ
あれ、休憩時間終わり。もっと力があれば、もっと多くの人々を守れる。
เอ่อ เดี๋ยวจบคลิปนี้ด้วยนี่แล้วกัน
この炎は人が人である証。永遠に燃え続ける。温度が上がったよ。
โอเคครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe จะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปมากเลยนะแต่วันนี้คลิปนี้ไม่เกลือฮะผมต้องระวังตัวหน่อยเดี๋ยวโดนคนดูต่อยนะฮะไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ